พระอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พระอาจารย์ครับ พระอาจารย์คิดถึงนายกทักษิณไหมครับ
คิดถึงมากเลยคิดถึงมากเลย
นะครับ
ยังไงก็อยากให้ภาวนาให้ท่านกลับมาเร็วๆบ้านเมืองจะได้เจริญขึ้น เดี๋ยวนี้ทุกคนเนี่ยแม้แต่พระก็ลำบาก
พระก็ลำบากนะครับหลวงพ่อครับ
ลำบาก
คิดยังไงกับการลดเงินเดือนพระของรัฐบาลปัจจุบันบ้างครับ
ก็ เดี๋ยวนี้มันพระเนี่ยมันก็เฉยๆแล้วเรื่องอย่างนี้นะแต่พูดถึงว่าเป็นห่วงชาวบ้าน เห็นชาวบ้านเดือดร้อนพระก็ไม่สบายใจ ก็อยากให้บ้านเมืองปกติก็คิดเห็นว่าทักษิณเนี่ย ท่านบริหารบ้านเมืองได้ดี
ครับ
ก็คิดเห็นว่า ถ้ามีทักษิณอยู่คงจะดีขึ้นเยอะ
ครับ
นะ
ครับ ครับแล้วท้ายสุดครับท้ายสุดถ้านายกทักษิณดูอยู่หลวงพ่อจะฝากอะไรถึงท่านนายกทักษิณบ้างครับ
ก็อยากจะให้ท่านกลับมาเร็วๆเท่านั้นแหละ คือว่าเป็นห่วงท่านสงสารท่านคิดถึงท่าน
ครับครับผมขอบคุณมากครับหลวงพ่อครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับรบกวนหน่อยนะครับวันนี้มาจากPeople Channel นะครับสถานีประชาชนครอบครัวคนรักประชาธิปไตย Democracy for Life วันนี้มาตามหาคนรักประชาธิปไตยมาตามหาคนรักพ่อใหญ่ทักษิณครับไม่ทราบว่าคุณพี่นะครับรักพ่อใหญ่ทักษิณไหมฮะรักประชาธิปไตยไหมครับ
รักค่ะ รักประชาธิปไตยค่ะ
คิดฮอดพ่อใหญ่ไหมครับ
คิดฮอดพ่อใหญ่มากเลยค่ะ
นะครับอยากให้พ่อใหญ่กลับมาเร็วไหมครับ
ค่ะ
นะครับ
จะทำไงดีคะจะได้ให้ <laughs> พ่อใหญ่มาเร็วๆ
คิดถึงไหม
คิดถึงค่ะ
โดยส่วนตัวเนี่ยเคยได้รับประโยชน์อะไรจากโครงการของพ่อใหญ่ทักษิณไหมฮะ
เมื่อก่อนดีมากเลยค่ะเพราะว่าโครงการที่ทำมาดีมากเลยค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
มีแบบ
ใจ
อะไร30 บาทอย่างเงี้ยค่ะก็ดี
ครับ
แล้วก็หมู่บ้านโครงการอะไรอ่ะ อะไร
หมู่บ้าน
กองทุนหมู่บ้านค่ะ ดีแล้วก็ค้าขายก็ดีมากเลยเมื่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้แค่กินยังไม่พอเลยค่ะ ลูกไปโรงเรียนก็ยังไม่พอให้ลูกไปโรงเรียนเลย แล้วแบบว่า เศรษฐกิจมันแย่มากๆเลยค่ะ อยากให้แกมาเร็วๆอ่ะเพราะบริหารดีมากเลย
เป็นความหวัง
ความหวังค่ะ แล้วชอบดูข่าวดูอะไรเรื่อยๆเลยนะเพราะว่าที่บ้านอ่ะชอบติดจานแล้วก็เปิดดู
ครับใจก็เปิดดู
ค่ะ
ไหมครับ
เคยเห็นค่ะ <laughs> เคยเห็น <laughs> ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยครับคุณพี่ครับประโยชน์ต่างๆที่เคยได้รับจากโครงการ30 บาทหรือว่าโครงการต่างๆเนี่ยณวันนี้เมื่อกี้คุณพี่บอกเศรษฐกิจมันไม่ดีเลย
ไม่ดีเลย
ไม่ดีเลยถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ครอบครัวชีวิตจะเป็นไง
ไม่รอดค่ะ
ไม่รอดเลย
ไม่รอดเลยเพราะว่าแค่กินยังไม่พอกินอ่ะคิดว่างั้นเถอะ ประหยัดที่สุดแล้ว เกียรติแบบว่าเราเคยใช้อย่างนั้นอย่างนี้เราต้องลงทุกอย่างก็ยังไม่พอเพราะว่าเราทำได้แต่มันขายไม่ได้ไม่รู้จะไปขายให้ใคร
คนไม่มีตังค์ซื้อ
ไม่มีตังค์ซื้อ
มันเศรษฐกิจมันฝืดเคืองนั่นเลย
มากเลยค่ะ
เปรียบเทียบกับสมัยทักษิณนะฮะเมื่อก่อนนี้เป็นไงเศรษฐกิจ
โอ้ดีมากค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนะเดือนหนึ่งเนี่ยได้หลายตังค์
ค้าขาย มีเงินเหลือเก็บ
เดี๋ยวเก็บ เดือนไม่ใช่ว่านั่นนะ อย่างค้าขายอย่างเงี้ยเดือนละ10,000 กว่าบาทนี่ยังได้เลย แล้วเดี๋ยวนี้นะ
ทีนี้
แค่1,500ยังไม่ได้เลยเนี่ย ถ้าพ่อใหญ่ยังอยู่ตอนนี้ถ้ายังดูอยู่หนูอยู่นะคะหนูอยากให้ความหวังกับพ่อใหญ่ว่าหนูอยากให้พ่อใหญ่กลับมาเร็วๆ เพราะว่าลูกหลานเดี๋ยวนี้ งอมแงมติดหมากันเยอะเหลือเกิน
โอ้ติดยาเสพติดเนี่ยเหรอฮะ
ค่ะมากแล้วยังห่วงตัวนี้อีกด้วย เพราะเมื่อก่อนแกอยู่นะดี แบบถ้าพวกที่โดนอย่างไอ้เรื่องเนี้ย หายไปเลย ดีมาก
ยาเสพติดเมื่อก่อนนี่คือหายไป
เดี๋ยว หายไปเลย
เดี๋ยวนี้กลับมาอีกแล้ว
เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะเยอะด้วย เพราะว่าเด็กๆเดี๋ยวนี้มันเริ่มแล้วอะ บ้านเราเนี่ยดูเลยรู้ออก แล้วฝากความหวังไว้กับพ่อใหญ่ด้วยไม่ใช่แต่ตั้งแต่แม่ค้าลูกหลานเด็กๆตัวเล็กๆก็คิดถึงพ่อใหญ่
ครับ
ค่ะ
นี่เวลาพ่อใหญ่ทักษิณถูกกล่าวหามากมายเนี่ยว่าไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างงู้นไม่ดีอย่างนี้ในความรู้สึกเราว่าพ่อใหญ่ทำประโยชน์ตั้งมากมายแต่ที่เขากล่าวหามาเนี่ยเราเชื่อแค่ไหนยังไงความรู้สึกของเรา
ไม่เชื่อเลยแต่ว่าพูดอะไรไม่ได้
ถึงเรื่องการตัดสินจำคุกพ่อใหญ่2
เหม็น
ปีเนี่ยถูกต้องไหมยังไงฮะ
ไม่ถูกค่ะไม่ถูก ไม่ถูกมากๆเลย แล้วจะทำยังไงดีเนี่ย ให้พวกหนูทำรายชื่ออะไรไป ก็เห็นเงียบทำอะไรไปก็เงียบอย่างเงี้ย ทำทุกอย่างแล้วเนี่ยเพื่อจะช่วยแกให้กลับมา
แล้วเขาบอกว่าประเทศเนี่ยมันมี2มาตรฐานเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงในความเป็นรากหญ้าแม่พ่อค้าแม่ขายเนี่ยที่บอกประเทศเนี่ยมันไม่ยุติธรรมมันเป็น2มาตรฐานเนี่ยความรู้สึกเราเนี่ยเราคิดยังไงตรงนี้
ความรู้สึกแล้วว่า
จริงไหมยังไง
จริงค่ะ
ยกตัวอย่างได้ไหมครับทำไมถึงเชื่ออย่างนั้นนะ
แล้ว เชื่อความแบบว่าเขาทำทุกอย่างแต่ทำไมเอ๊ะว่าอะไรไปเขามึงถึงได้ผิดอย่างเดียว คนอื่นเขาถูกหมดแล้วก็เลยคิดแบบว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับแกเลยทั้งที่แกก็ทำดีนี่ก็ใช้
กำลังจะลืมตาอ้าปากได้กำลังจะมีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแต่ความฝันมันก็
ดี ล้ม
เพราะอะไรเพราะปฏิวัติ
เพราะค่ะเพราะปฏิวัติก็ยังไม่เชื่อเลยว่าเอ๊ะอยู่ดีๆทำไมเป็นกันอย่างนี้ แล้วก็เลยแบบเอ๊ะทำไมถึงได้ <laughs> อย่างว่าแล้วนะเราเป็นคนเล็กอ่ะ แล้วพูดอะไรไปก็อย่างนั้นแหละ แต่ว่า ความคิดเห็นของหนูอ่ะอยากให้แกน่ะ มาบริหารถ้าไม่นั้นน่ะพวกเราเนี่ยจะแย่กว่านี้อีก บอกแกด้วยนะคะ ถ้าแกฟังอยู่ก็บอกว่า หนูอีกคนหนึ่งอ่ะว่าทนไม่ไหวแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วคุณพี่นะครับเคยได้รับประโยชน์อะไรจากโครงการของนายกทักษิณไหมครับ
ทุกอย่างแหละค่ะ
มียกตัวอย่าง
ทุกอย่าง แบบมันผ้าหมูผ้าไหมอันใดบ้านเขานี่กะหมุนเวียนกันดี การค้าการขายก็ดี
ครับ
แล้วเศรษฐกิจอันใดซึ่งแม่ค้าแม่ขายนี่ก็ดีขึ้นทุกอันทุกอย่างค่ะ ดี
เดี๋ยวนี้ผ้าไหมก็ขายไม่ออกนะคะ
ดี ผ้าไหมก็ขายบ่ออก
ผ้าไหมนี่หมายถึงผ้าไหมโอท็อปไหมใช่ไหม
เอาตอบ
โอท็อปค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ผมขับรถผ่านก็มาเนี่ยผมเห็นตลอดทางจะมีร้านผ้าไหมเต็มเลยแต่ว่ามันเหมือนปิดร้าง
จ้า
ส่วนมากจะเป็นเจ๊งเลยค่ะ
เจ๊ง
ค่ะเพราะว่ามันเงินไม่ใช่น้อยๆอ่ะแล้วเขามาขายวันนึงไม่ได้กี่ตัว มันก็อยู่ไม่ได้แล้วลงทุนไม่ใช่น้อยอ่ะเป็นหลายล้าน
มีถนนผ้าไหมอยู่หลายเส้นเลยนะที่
จ้า
เนี่ย
chaiyaphoom นี่นะ
ค่ะหลายเส้น
ถนนผ้าไหมอยู่หลายเส้นเลยแต่เมื่อก่อนนี่ตอนนายกทักษิณอยู่เนี่ยผ้าไหมโอท็อปนี่ถือว่าจะเป็นความหวังในการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างเงินไหมฮะ
อ๋อ จ้าสร้างเงินค่ะ
สร้างมากเลยค่ะ
สร้างเงินมาก
เพราะว่าผ้าไหมอะไรเนี่ย
แล้วก็หมุนเวียนการค้าของเขานี่ก็ดีค่ะพอขายสิ่งขายของพวกชาวบ้านก็เฮ็ดหมุนเวียนได้เงินได้ทองแบบได้รายได้ผ้าไหมเนี่ยค่ะมาหมุนเวียนในชาวบ้านนี่ก็การค้าการขายเขาก็ขายดีจริงๆค่ะ
คนแก่ก็ได้รับจ้างจากไอ้ผ้าไหมอย่างเงี้ย
ดีมากเลยค่ะ อืม
เวลาทำปั่นอะไรเงี้ยก็ต้องจ้างคนแก่เดี๋ยวนี้คนแก่ไม่มีงานทำเลย แล้วคนแก่ที่จริงก็มีเมื่อก่อนเขาต้องได้รับจ้างจากการทำเป็นทำผ้าไหมเหมือนกัน อีกส่วนหนึ่งของคนแก่แต่เดี๋ยวนี้คนแก่ก็ไม่ได้รับจ้างเลย
ครับ
แล้วมันตัดไปทุกอย่างเลยอะค่ะ
โอ้มันเหมือนกับรากหญ้านี่หมดหวังเลยนะ
จะหมดหวัง
หมดหวังค่ะหมดหวังมากเลย
หมดหวังทุกอย่างเลยค่ะ
ความหวังที่ไม่เคยได้มีมาตลอดชีวิตเนี่ย
จะ
พอ
พอมี
มีทักษิณมาเนี่ยมันเหมือนมีความหวัง
มันมีความหวัง
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเริ่มจะดีขึ้นใช่ไหมฮะและจู่ๆ
จ้า
จู่ๆก็หวบลง <laughs> ใจหายเลยแบบโอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้มาก่อนน่ะจะไม่ส่งลูกเรียนจบ ใจอะนะพอดีมาพอลูกเรียนจบพอมาเป็นอย่างนี้โอ้ค่อยชั่วหน่อย <laughs> ถ้าไม่นั้นลูกคงเรียนไม่จบ
ถ้าไม่ใช่มีช่วงทักษิณ
ไม่จบ
บริหารประเทศเศรษฐกิจดีเนี่ย
ไม่จบ
ลูกคงเรียนไม่จบ
ค่ะเรียนไม่จบ
ครับ
แต่ว่าเห็นเขาแบบกล่าวหาแกเงี้ย ยังนึกไม่หายเลย <laughs> บางทีไม่อยากดูโทรทัศน์
เสียใจไหมตอนนั้น
เสียใจมากเลยค่ะ
ด้วยนะ
ทำให้ไม่อยากดูโทรทัศน์
ไม่อยากดูโทรทัศน์ด้วยเพราะว่าหมั่นไส้ หมั่นไส้มาก
ครับ
บางทีดูข่าวอย่างเงี้ยเขาดูข่าวอย่างเงี้ยเขาเข้าข้างกันเกินไปอย่างเงี้ยนะแล้วก็หมั่นไส้อ่ะ
หมายถึงช่องไหนใครเลยฮะ
เอามันมีหลายช่องอยู่ค่ะ มันมีหลายช่องอยู่นะคะ
ใช่ช่อง3ใช่ไหมกนกนี่ไหม
กนกผู้ที่ผู้ชายนะ
กนกตัวเท่ๆนะกนกไปไงฮะกนก
กนก
กวนไหม
กวน
กวนมาก กวนอะไรฮะ
นะแบบว่าเขาพูดแบบเหมือนเข้าข้างกันอะว่าอย่างเงี้ย
คิดยังไงกับคนที่เนรคุณหักหลังนายกทักษิณ
โอ้คิด
คิดยังไงดี
อยาก ตัดออกไปเลยล่ะค่ะคิดอยากโอ้ยอยากวางได้ดีเนาะ
เนวินนี่ออกไปจากหัวใจคนอีสานจริงๆ
ออกไปเลยค่ะ
ใครออกไปฮะ
เนวินค่ะ
เนวินเป็นไงฮะ
ไม่ชอบไม่ดีเลย
ตัดออก
ตัดออก
ไปเลย
ตัดออกจากประเทศไทยไปทั้งดี นะ
คิดไงว่าคนอีสานเขาชอบหรือไม่ชอบคนเนรคุณเนี่ย
โอ้ใครก็จะไปชอบเลยค่ะ ไม่ชอบคนอีสานนี่เลยยิ่งไม่ชอบใหญ่เลย คนเนรคุณอ่ะ ไม่ชอบมากๆเลย จะทำไงดีเนาะให้พ่อใหญ่ทักษิณกลับมาเนี่ย
แล้วคุณพี่ครับถ้าพ่อใหญ่ทักษิณดูอยากจะฝากอะไรพ่อใหญ่ทักษิณครับ
ฝากหน่อยเดียว
ฝากความหวังให้พ่อใหญ่ทักษิณคืนมาไวๆค่ะ ให้มาซอยเช้าลากยาให้ดีขึ้นกว่านี้อีก เรื่อยๆต่อไปทุกตลอดปีเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากๆขอบคุณพี่มากขอบคุณมากๆนะครับ